จำลองแบบพระคริสต์ภาคที่หนึ่งบทที่สิบสี่ หลีกเลี่ยงการตัดสินผู้อื่น จงสำรวจตัวเองอย่างถี่ถ้วน และระมัดระวัง อย่าตัดสินการกระทำของผู้อื่น การตัดสินผู้อื่นเป็นการกระทำที่เหนื่อยเปล่า บ่อยครั้งที่เราเข้าใจผิดและทำบาปได้ง่าย แต่การพิจารณาและหมั่นสำรวจตัวเองอยู่เสมอๆจะเป็นประโยชน์มากกว่า บ่อยครั้งที่เราตัดสินผู้อื่นตามความนึกคิดของเราเอง การตัดสินของเรามักจะไม่ถูกต้อง เพราะเราตัดสินตามความรู้สึกชอบและไม่ชอบของเรา ถ้าพระเป็นเจ้าคือเป้าหมายสูงสุดของเรา เราจะไม่ลำบากที่ต้องเที่ยวไปตัดสินผู้อื่นผิดๆตามความนึกคิดของเราเอง แต่บ่อยครั้งความคิดที่ซ่อนอยู่ในหัวใจของเรา หรือแม้แต่เหตุการณ์ สิ่งแวดล้อมภายนอก ก็ผลักดันให้เราทำเช่นนั้น คนจำนวนมากแสวงหาความพึงพอใจด้วยการตัดสินผู้อื่นโดยไม่รู้ตัว บ่อยครั้งดูเหมือนว่าพวกเขาอยู่ในสันติสุข ตราบใดที่ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านไปด้วยดี และเป็นไปตามที่เขาต้องการ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาผิดหวัง หรือไม่ได้ตามที่เขาต้องการ เขาจะหวั่นไหวและไม่พอใจ ความรู้สึกและความคิดมากมายจะเกิดขึ้น ซึ่งบ่อยครั้งนำไปสู่ความไม่ลงรอยกันในหมู่เพื่อน ในสังคม ในหมู่คณะ หรือแม้แต่ในกลุ่มที่ได้ชื่อว่าเป็นคนของพระเจ้า ไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่จะฝึกฝนนิสัยให้รู้จักมองเหตุการณ์ต่างๆด้วยสายตาของคนอื่น ถ้าเรายึดมั่นแต่ในเหตุผลหรือประสบการณ์ของเราเอง มากกว่าที่จะวางใจในพระฤทธานุภาพของพระเยซูคริสต์เจ้า เราก็จะอยู่ในความมืด มองไม่เห็นสัจธรรมความจริง องค์พระผู้เป็นเจ้า ปรารถนาให้เรามอบทุกอย่างไว้กับพระองค์ โดยสิ้นเชิง และถวายเหตุผลทั้งหมดของเรา เพราะความรักต่อพระองค์